เมื่อกี้ผมได้รับสายจาก call center นะฮะ เดี๋ยวผมจะ เปิดให้ฟังบางส่วนแล้วกันนะครับ เบอร์เนี้ยฮะ เบอร์เนี้ย นะฮะ เดี๋ยวเปิดให้ฟังนะครับ ที่อัดเสียงไว้ ไม่ได้ให้ใครไปส่งครับ
อ๋อไอ้คำว่าไม่นี่คือไม่ได้จัดส่งเลยนะคะ
ครับ
ก็คือตรงนี้นะคะคุณพงษ์พิเชษฐ์มันมีพัสดุนะคะที่ไม่สามารถจัดส่งได้อยู่หนึ่งชิ้นนะคะซึ่งทางเราจึงได้ติดต่อผู้ลงทะเบียนจัดส่งนะคะแต่ตรงนี้ถ้าคุณแจ้งว่าไม่ได้จัดส่งเลยตรงนี้ขออนุญาตแจ้งเลขบัตรประชาชนผู้ลงทะเบียนจัดส่งนะคะเพื่อป้องกันการแจ้งข้อมูลผิดพลาดหรือว่า
โอเคนะครับ ก็มุกเดิมๆก็คือว่า อ้างว่าผมเนี่ยไปส่ง พัสดุนะครับ แล้วก็สแกนไม่ผ่านนะครับ สแกนไม่ผ่าน แล้วก็ข้างในนั้นก็เป็นสมุดบัญชี เป็น ATM เนี่ยนะฮะกำลังจะหาว่าผมเนี่ยมีการซื้อขายบัญชี โอเคละผมรับสายผมรู้ว่ามันเป็น call center แน่ๆแล้วครับจับจาก การพูดแค่นี้เราก็รู้แล้วนะครับ แต่มันมีอีกทริคหนึ่งนะที่อยากจะบอกพวกเราก็คือว่า เบอร์ที่โทรมาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวลองโทรกลับนะครับ โทรกลับ อันนี้ผมใช้แอป Who Call นะครับ มันจะขึ้นว่าเป็นแก๊ง call center แสดงว่ามีคนเคยเมมมาไว้ มันจะโทร มันจะรับสายเราไม่ได้ครับ เพราะว่า ถ้ามันรับสายได้แล้วเมื่อไหร่ ตำรวจจะสามารถตามมันได้ว่า มันอยู่ที่ไหน เป็นใครอยู่ที่ไหนนะครับ แก๊งพวกนี้จึงจะไม่รับสาย
ครับพี่ยาครับเดี๋ยวผมแต่ครับ
เพราะฉะนั้นแก๊งพวกนี้จะพยายามผลักให้เราไปคุยทางไลน์ โดยไลน์ก็จะเป็นสายสองอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่สรรพากรมั่ง เป็นไปรษณีย์มั่ง
แบบสอบถาม
เป็นเคอรี่มั่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมั่งนะครับ
ผมจะไม่ได้แล้วปกติเวลาลูกศิษย์ถามลูกจองตั๋วโรงเรียนใช่ไหมครับ
อาจจะเป็นสภ. ตามที่เขาแจ้งออกมาก็ได้ว่าสมมุติว่าอันเนี้ยอย่างเคสเนี้ยของผมเป็นสภ.อุบลราชธานีนะครับเมืองอุบลราชธานีนะครับ
เปิดตัวแบบ
อันนี้ประโยชน์ของการใช้แอป
การปกติมันถึง ที่ลูกของเราที่เราฝากเงิน
Who Call นะครับแล้วก็ อีกกรณีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเบอร์น่าจะเป็นเบอร์ในประเทศ
การ
อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็นเบอร์ต่างประเทศนะครับ
ทำ
ถ้าเราไม่ได้เปิดโรมมิ่งไว้เวลาเราโทรไปเนี่ย ทางโอเปอเรเตอร์ผู้ให้บริการของเราก็จะบอกว่าคุณกำลังจะโทรไปต่างประเทศนะ อันนี้ก็ฟันธงได้เลยว่าน่าจะเป็น call center อีกกรณีหนึ่งถ้าเป็น VoIP นะครับ เป็นการโทรผ่านอินเทอร์เน็ต นั่นก็จะโทรกลับไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น กรณีที่ได้รับสายแปลกๆ ก่อนที่จะ ตกลงปรงใจที่จะเชื่ออะไรเนี่ย ลองโทรกลับไปก่อนดูนะครับ ซึ่งถ้าโทรกลับแล้วติดต่อไม่ได้ ให้สันนิษฐานไว้ก่อน 80-90% เลยครับว่าเป็นแก๊ง call center